เอาละครับคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน What the fuck เชี่ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กับรายการ Discovery รายการสัตว์โลกน่ารัก ตรงไหนวะไอ้เหี้ย นั่นแหละครับผม ตอนนี้ก็ลองแอบเฝ้าดูสิ่งมีชีวิต เหล่านี้กำลังทำเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่ทำเหี้ยอะไรกันวะเหี้ยปัญญาอ่อนมากเลยกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย Discovery อะติงตองชิบหายเลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่าสเปิร์มไม่ใช่ Spore ครับผม ตอนนี้ ชนเผ่าของกัมบอลเนี่ยก็ พัฒนาไปได้แบบว่าว้าวสุดยอดแล้ว ตอนนี้เราก็มีหมู่บ้านกันแล้ว ก็กลายเป็นที่แบบว่า Spore ของเรานั้นแบบพัฒนาไปแบบ คือจะไม่สามารถพัฒนาได้อีกรอบเลย ตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เรียกว่า จะต้องขยายเผ่าพันธุ์ของตัวเอง แล้วก็ ไปแบบเขาเรียกว่าอะไร ไปผูกมิตรกับพวกเพื่อนๆหรือไม่ก็ไป ทำลายหมู่บ้านของคนอื่นเขา แล้วแม่งคุยเหี้ยกันเนี่ย <laughs> เสียงดังชีพหาย โอเค เดี๋ยวเราจะไป ยกพวกไปตีฝั่งหมู่บ้านสีชมพูกัน เพราะว่าหมู่บ้านสีชมพูดูเหมือนแม่งแบบว่ากำลังรังเกียจเรา และนี่คือโอกาสของเราครับผมที่ เราจะสามารถโจมตีพวกมันได้ เพราะว่าพวกมันมีอยู่แค่2ตัวเองจริงไหม งั้น บุกเว้ยเฮ้ย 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 เพื่อนาเนียวู้ฮู้ <laughs> เพื่อนาเนีย มาเป็นฝูงเลย ทำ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  โจมตีเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุยโจมตีแม่งโจมตีแม่งเว้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย fuck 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 ตายตายตายเดี๋ยวกูเนี่ยจะตายเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชนเผ่าเว้ยหัวหน้าจะตายหัวหน้าจะตายหัวหน้าจะตาย fuck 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 หัวหน้าจะตายหัวหน้าจะตาย move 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 ถอยกลับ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  อ้าวพวกสีชมพูเอ้ยพวกสีชมพูตายหมดแล้วทุบแม่งเลยทุบแม่งเลยทุบแม่งเลย 7K หมู่บ้านเราจะยิ่งใหญ่ก็วันนี้ ไอ้ยี่นี่มาทำไมอ่ะเฮ้ยมานี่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 เดี๋ยวมึงก็ตายห่าหรอก หาย ทำเป็นเก่ง เย้เพื่อนนาเนียไม่ใช่ วันนี้มันจะไม่มีหมู่บ้านสีชมพูอีกต่อไปแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว Yeah fuck yeah เราได้ไอเทม2ดวงแล้วครับผมคุณผู้ชมครับ คุณได้กำจัดหมู่บ้านสีชมพูไปแล้วแท่นบูชา ของคุณกำลังทะยานสูงขึ้นเลือกใช้เครื่องมือและเครื่องแต่งกายใหม่จากหน้าจอจัดการเผาได้ทันที วัด พูดทีนี้เราจะท่วมเลย Hell yeah Yeah เผ่าของคุณกำลังพัฒนา อะไรอะลุกหน้าขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็กระท่อมของคุณ ก็ขยายขนาดขึ้นอีกและสามารถล้างแล้วแชร์12ตัวได้แล้ว เรามาอัพนี่ดีกว่าไหม อ้าวชิบหาย เอ้า มันไม่มีให้วางอ่ะ เอาไงดีวะ มันไม่ให้เราวางอ่ะคุณผู้ชมครับ กูจะวางไงวะเนี่ยไอ้ที่ ใส่อย่างนี้ได้ไหมมันจะดูดีป่าวะ อย่างกับไอรอนแมนเลยกู ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะย้อนกลับไปแต่งตัวใหม่มากเลยเนี่ย <laughs> คือแบบดูดิ option โคตรเยอะเลยอย่างกับกันดั้มเนี่ย ต่อไปครับเราก็เหลือชนเผ่าของ สีน้ำเงินใช่ป่าวะเอ้ยไม่ใช่สีฟ้าสีฟ้า เป็นหมู่บ้านตอนแรกเนี่ยหมู่บ้านนี้เป็นแบบ anti เรานะครับผม <laughs> มัน anti เรา แต่ตอนนี้เราไปผูกมิตรกับมันแล้ว นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย หมู่บ้านสีม่วงเหรอ อะไรกันนี่ นอกจากจะมีสีชมพูแล้วยังมีสีม่วงอีกเหรอนี่Move bitch ไหน เพื่อนาเนีย ทำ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  โจมตีแม่ง เอา เพื่อนาเนียเอาไปไหนอะ ตีแม่งตีแม่งตีแม่ง อย่าตายนะอย่าตายกลับมานะ หมู่บ้านกูแม่ง กะโหลกจริงเลย ยกพวกปฏิเขาจะสึกตายหามาหมดเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ย เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงที่เรียกว่าหมู่บ้านของเราพัฒนาไปจุดแบบสูงสุดของ ที่เรียกว่าโคตรจะสูงสุดแล้ว <laughs> ไปผูกมิตรแล้วก็ไปทำลายหมู่บ้านอีก2เผ่าและตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในช่วงที่แบบว่าพัฒนาขึ้นไปแบบว่าเป็นเมืองแล้วโอเค เรามีอยู่50,000สร้างไงอ่ะ โอเคครับก็ขี้เกียจจะบอกว่ามาสร้างให้คุณผู้ชมดูดีกว่าเดี๋ยวผมจะสร้างไปได้แบบว่าในหัวของตัวเองดีกว่า โอเคครับก็จะได้โกงสูตรไปด้วยเลย <laughs> ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผม <laughs> โอ้ยโคตรลอกเลย ที่ว่าการเมือง โอ้ยกูเห็นแล้วกูก็ขำเลย นี่เหมือน โอ้ยเหี้ยท้องแข็งไอ้สัส เหี้ยหัวเราะจะอ้วกอยู่แล้วเนี่ย ทำไมกูสร้างทุเรศอย่างนี้วะเนี่ย ไม่รู้จะ โอ้ย ไอ้เหี้ยขำจะปวดหน้าแล้วเนี่ยคือผมไม่รู้จะสร้างยังไงให้มันแบบคือให้มันดูดีอ่ะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ดูดี โอ้ย มันก็ดูได้อยู่นะครับผม โอเคมันจะได้ดูมันแบบอย่างเงี้ย ติดเท่ากันไหมเนี่ย นี่มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ โอ้ย สร้างโคตรปัญญาอ่อนเลย เหมือนจะหลวดอะ โอเคได้อยู่นะครับผม เนี่ยสมดุลแล้วเนี่ยตอนเนี้ยตั้งชื่อเมืองว่า ตั้งชื่อที่กลางเมืองว่า แทนแทน และนี่ก็คือที่ว่ากลางเมือง สร้างรถกันดีกว่าไหมแม่อ้อเจ๋ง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  สร้างรถถังกันเหรอไอ้แม่เอ้ย <laughs> จะพากไงดีวะให้มันตลกเนี่ย มึง คิดอะไรได้กูว่าสร้างอาหารดีกว่าไหมอาหารที่อะไร มันคือที่ว่ากลางเมืองต่างหากไรควายเอ้ย แล้วก็ระเบิดนิวเคลียร์แล้วก็จรวด คุณกำลังก้าวไปสู่ ความเป็นอารยธรรมแต่กูไม่ได้ระบายสีเมืองแบบ พ่อมึง จริงดิเอาดิเอาจริงดิ โอเคงั้นก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์อย่าลืมกด Subscribe ไม่เอาโอเคครับผมก็ขอบคุณมากไม่เอางั้นก็ ไม่เอาเป็นไปได้เนี่ยเข้ามาดูคลิปนี้ผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมงั้นไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมอย่าลืมติดตามนะครับผมนะ เอามือชนกันครับผมแล้วก็พูดคำว่า โบลเฟีย